สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่องการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดเลยครับ สำหรับวันนี้ ทางการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดเลย หรือว่า กยทจังหวัดเลย ก็อยากจะมานำเสนอข้อมูลข่าวสาร ที่ ออกมาโดยกยทเองนะครับ วันนี้เป็น คลิปหรือว่าตอน ที่2นะครับขอเรียกว่า EP 2ก็แล้วกันหลังจากครั้งที่แล้วเราได้ไปติดตามสหกรณ์กองทุนสวนยางเอราวัณพัฒนาจำกัดในเรื่องของเงินอุดหนุน และการสนับสนุนนะครับทำลานยางทำที่เก็บ ถังน้ำยางสดนะครับ ว่าภารกิจร่วมกันระหว่างกยทกับ สถาบันเกษตรกร ครับมีการช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนกันอย่างไรหลายท่านก็ทราบไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมขออนุญาต ชี้แจงหรือว่าเล่าให้ฟังดีกว่าเล่าให้ทุกท่าน ทั้งคนทั่วไปนะครับผู้ติดตามช่องเรานะครับ หรือและเกษตรกร ผู้ปลูกยางทุกท่านครับได้รับทราบถึงเรื่องของ คำว่า บัตรเขียว และบัตรชมพู คืออะไรนะครับอันนี้เดี๋ยวจะเป็นการชี้แจงอธิบายนะครับว่า มันมีที่มาอย่างไงนะครับบัตรเขียวบัตรชมพู ครับหลายท่านก็ดูคลิปนี้หรือว่าติดตามช่องเราก็จะได้รับทราบข่าวๆนะครับ คำว่าบัตรเขียวนะครับ บัตรเขียวที่หลายท่านรู้จักกันสำหรับผู้ที่ปลูกยางพารานะครับแล้วก็มาขึ้นทะเบียนกับกยท ท่านที่ มีเอกสารสิทธิ์ ที่ดินนะครับหรือว่าการอนุญาต ให้ใช้ประโยชน์ที่ดิน ที่เป็น ประเภท โฉนดนะครับนส.3 สปก.หรือหนังสือ รับรอง ให้ใช้ประโยชน์ที่ดินนั้นๆได้อื่นๆนะครับตามที่กยท กำหนด ครับเขาจะเรียกว่า สั้นๆรวมกันว่าที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ เมื่อท่านมา แจ้งกยทเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นการขึ้นทะเบียนนะครับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกยทนะครับเฉพาะผู้ปลูกยางพาราครับ อันนี้ก็จะเป็น ย้ำอีกครั้งว่าเป็นเรียกว่าการขึ้นทะเบียนครับการขึ้นทะเบียนนี้เมื่อก่อนนะครับตอนปี58สมัยปี58นี้ก็จะมีการ ออกบัตรประจำตัวให้นะครับคล้ายๆบัตรประชาชนแต่ว่าเป็นกระดาษ พร้อมติดรูปแล้วก็รายละเอียดของเกษตรกร รายนั้นๆนะครับซึ่ง กระดาษแผ่นนี้นะครับมีสีเขียว เราจึงเรียกว่าบัตรเขียวนะครับซึ่งใครที่มาขึ้นทะเบียนแล้วก็จะมีสิทธิ์ ต่างๆ ในพรบหรือว่ากฎหมายของกยทเนี่ย ก็จะสามารถเข้าถึงสิทธิ์ได้อย่างเช่นการโค่นต้นยางเก่าปลูกต้นยางใหม่นะครับการรับสวัสดิการต่างๆ จากกยทนะครับ ผู้ที่ขึ้นทะเบียนแล้วก็จะ มีบัตรเขียวให้ณตอนนั้นนะครับหลังจากนั้นมา ก็จะมี อีกกลุ่มหนึ่งที่ปลูกยางในที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ หรือว่าพบท5นะครับพบท5หรือที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เลย นะครับ ผู้ที่มาแจ้งข้อมูล ในกลุ่มนั้นเรียกสั้นๆว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์นะ ก็จะอยู่ในประเภท ไม่ได้เรียกว่าขึ้นทะเบียนเหมือนบัตรเขียวนะครับ เขาจะเรียกว่า เกษตรกรผู้ปลูกยางในพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ มาแจ้ง เราก็จะรับแจ้งไว้นะครับไม่ใช่ขึ้นทะเบียนนะครับย้ำอีกครั้ง รับแจ้งไว้แล้วก็ออกบัตรคล้ายๆบัตรเขียวขึ้นมาบัตรหนึ่งแต่ว่ามีสีชมพูเพื่อแยกกลุ่มคนเป็น2กลุ่ม ครับทีนี้ บัตรชมพู คือหรือผู้ที่ปลูกยางในพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ย ก็จะแจ้งข้อมูลกับกยทไว้ซึ่งณตอนนั้นยังไม่ได้รับสิทธิ์อะไรเลย ไม่เหมือนบัตรเขียวนะครับ มีการออกบัตรชมพูให้บัตรเขียวให้แต่ว่าชมพูเนี่ย เพียงแต่ว่าท่านมีชื่อแล้วก็ข้อมูลในฐานระบบเราไว้ณตอนนั้นก่อนนะครับ หลังจากนั้นมานะครับ กลุ่มคนที่เป็นบัตรชมพูเองเนี่ย ก็สามารถเข้าถึงบางสิทธิ์ได้ โดยเฉพาะโครงการประกันรายได้ ชาวสวนยาง นะครับทั้ง ที่ผ่านมานะครับทั้งสองระยะเนี่ยเราก็จะมีการ ชดเชยเงินหรือว่าประกันรายได้ให้กับกลุ่มบัตรชมพูด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทางตัวแทนเกษตรกรเองแล้วก็ทางกยทได้ร่วมกันทำเพื่อรักษาผลประโยชน์ให้กับพี่น้องที่มีบัตรชมพูนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น บัตรเขียวและบัตรชมพูเองก็ยัง มีสิทธิ์ไม่เท่ากันครับโดยเฉพาะการเข้าถึงสวัสดิการ หรือ การปลูกแทนเนี่ยจะ มีเฉพาะคนที่มีบัตรเขียวหรือว่าผู้ที่ปลูกยางในพื้นที่มีเอกสารสิทธิ์เท่านั้นครับบัตรชมพูตอนนี้ก็เข้าถึงได้เฉพาะโครงการประกันรายได้ ในเบื้องต้นก่อนนะครับหลังจากนั้นมานะครับ ทางกยทเอง จะไม่มีการออกบัตร ให้กับเกษตรกรแล้วนะครับหรือว่าบัตรเขียวหรือบัตรชมพูที่ออกไปในเบื้องต้นเนี่ยมีอายุ อยู่2ปีนี่ก็คือหมดอายุบัตรก็ไม่ต้องมาต่อนะครับแล้วก็ใครที่มาแจ้งข้อมูลหรือว่ามาขึ้นทะเบียนใหม่ก็จะไม่มีบัตรให้แล้วนะครับเพราะว่าเราจะใช้บัตรประชาชน เลข13หลัก ในบัตรประชาชนนั้น เป็นตัวหรือว่าเป็นสิ่งที่ตรวจสอบนะครับตรวจสอบในระบบได้เลย ท่านอย่างงนะครับว่า ทำไมไม่มีบัตรเขียว ทำไมฉันไม่มีบัตรชมพูตอนนี้ไม่มีแล้วครับไม่มี ยืนยันว่าไม่มีนะครับกยท.พูดเองนะครับกยท.พูดเองว่าไม่มีแล้วแต่ว่า ตอนนี้ในส่วนของบัตรชมพูก็มีการผลักดันเพื่อโดย กลุ่มผู้แทนเกษตรกรนะครับแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องว่าผู้ที่ปลูกยางในพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยควรจะได้รับสิทธิ์ ต่างๆหรือก็ว่าเข้าถึงสวัสดิการมากกว่านี้หรือไม่ก็ลองติดตามกันดูนะครับวันนี้ผมก็มาชี้แจงเรื่องของบัตรเขียวและบัตรชมพูนะครับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับว่า จะได้ให้หลายท่านที่ยังสงสัยนะครับว่ามีการเรียกว่าบัตรเขียวบัตรชมพูคืออะไร และตอนนี้มีการออกบัตรให้หรือไม่อันนี้ก็จะชัดเจนแล้วนะครับเดี๋ยวติดตามกันได้อีก ในตอนต่อไปนะครับว่า บัตรเขียวเรื่องสวัสดิการต่างๆมีประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางอย่างไร นะครับว่าทางกยท.หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบุคคลที่เกี่ยวข้องต่างๆมีการผลักดันอย่างไรว่า ให้เกิดผลสำเร็จในสวัสดิการซึ่ง จะช่วยความเป็นอยู่และความมั่นใจของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางต่อไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆแจ้งข่าวคราวท่านต่อไปในนโยบายต่างๆหรือว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องชาวสวนยางที่เรารักและเคารพครับ วันนี้สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ปลูกยางพารานะครับทั้งในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดิน และไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินเองก็ตามนะครับถ้าตอนนี้ท่านยังไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนหรือแจ้งข้อมูลกับกยท.นะครับก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านไปขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลได้ที่กยท.จังหวัดหรือกยท.สาขาใกล้บ้านท่านนะครับนอกจากนี้แล้วท่านก็อย่าลืมไป ขึ้นทะเบียนหรือว่าแจ้งข้อมูลกับสำนักงานเกษตรด้วยนะครับเพราะว่าหลายท่านจะสับสนว่า แจ้งเกษตรแล้วนะครับขึ้นทะเบียนเกษตรแล้ว กับกยท.ไม่ต้องไปแจ้ง ขึ้นกับแจ้งกับกยท.แล้วไม่ต้องไปแจ้งเกษตร ไม่ได้นะครับท่านต้องลงทั้งสองหน่วยงานนะครับเพราะว่าเรามีภารกิจ ที่ร่วมกันในเรื่องข้อมูลแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้อง เกษตรกร ร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปแจ้งทั้งสองหน่วยงานนะครับนี่ฝากไว้นะครับ แล้วเราก็จะได้รับการช่วยเหลือเมื่อ มีเหตุการณ์ หรือว่าสถานการณ์ที่จะต้องใช้ข้อมูลของท่านในการช่วยเหลือครับ